กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพทุกท่านนะคะ พ้อกันมื้อนี้เฮาก็สิมาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวในแวดวงหมอลำบ้านเฮาคือเก่านะคะพี่น้อง สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ สิบ่เว้าถึงบ่ได้นะคะ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เรียกว่ากระแสฟีเวอร์อีหลีนะคะ กับการบริหารงานของหนุ่มโจ ยมนินทร์ นามวงศา ผู้บริหารหัวใจเพชรนะคะ ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ถือได้ว่าเป็นวงหมอลำเพลินชื่อดังจากทางจังหวัดมหาสารคาม แฟนคลับของเพิ่นบ่ว่าเฉพาะในประเทศไทยนะคะ รวมถึงต่างประเทศนำ ซึ่งล่าสุดนะคะ ทางด้านของโจ ยมนินทร์ นามวงศา เพิ่นก็ได้พาทีมงานของเพิ่นนะคะ ไปออนทัวร์ในเขตของกรุงเทพฯ และก็ปริมณฑล เป็นระยะเวลา 10 คืนพี่น้อง สำหรับมื้อคืนค่ะ วันที่ 29 มกราคม 2566 สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ได้ไปทำการแสดงอยู่ที่วัดจุกกระเชอ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะคะ ซึ่งเรียกว่า 10 คืนที่ผ่านมานี่คนเต็มอะยะพี่น้อง แต่ว่ามื้อคืนนี่ถือว่าเป็นการทุบสถิติใหม่เลยของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ผู้เข้าไปชมนี่เรือนหมื่นพี่น้อง ทางด้านผู้บริหารอย่างโจ ยมนินทร์นะคะ เพิ่นก็บอกว่าเป็นการทุบสถิติใหม่เลยนะคะ เป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าฟีเวอร์อีหลีสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง บัตรราคา 180 บาทพี่น้องมื้อคืนนะคะ ที่วัดจุกกระเชอ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะคะ ซึ่งจำหน่ายบัตรแล้วได้เงินบ่ต่ำกว่า 1 ล้านบาทแน่นอนมื้อคืนพี่น้อง คนล้นสังกะสีนะคะ ซึ่งคนเข้าไปเบิ่งนี่เรือนหมื่น อันนี้ยังบ่ทันได้รวมถึงคนที่บ่สามารถเข้าไปภายในสังกะสีได้พี่น้อง คนนอกวิกนี่ก็เรียกว่าเต็มนะคะ ซึ่งการเดินทางนะคะ มื้อคืนนี้รถติดอย่างคักพี่น้อง เป็นระยะทาง 5 กิโลนะคะ 5 กิโลนี่ถ้าเทียบไป แอดนึกถึงงานของ Big Mountain Music Festival นะคะ ที่เขาใหญ่ ซึ่งที่เขาใหญ่นี่มันเป็นงานแสดงดนตรีระดับประเทศนะคะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เป็นวงหมอลำเพลินนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เรียกว่าบรรยากาศนี่กะบ่น้อยหน้างานระดับประเทศเลย รถติดเป็นระยะทางกว่า 5 กิโลนะคะพี่น้อง บ่แม่นเรื่องธรรมดานะคะ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ซึ่งบางคนถึงกับจอดรถแล้วก็เพื่อที่สิเดินทางเข้าไปซื้อบัตร แต่ว่าพอไปถึงหน้างานแล้วนะคะ ก็บ่สามารถที่สิซื้อบัตรเข้าไปเบิ่งไปชมการแสดงได้ เพราะว่าคนในสังกะสีนี่ก็ล้นแล้วพี่น้อง เบียดจนบ่รู้ว่าสิเบียดจั่งใดแล้วนะคะ สำหรับบรรยากาศเมื่อคืนเนาะพี่น้อง ภายในสังกะสีนี่ก็เรียกว่าออนซอนนำบอสโจอีหลี เห็นแล้วก็อดที่สิน้ำตาไหลตามเพิ่นบ่ได้นะคะ ดีใจแทนเพิ่น ภาพบรรยากาศเมื่อคืนพี่น้อง คนเรือนหมื่นภายในสังกะสีนะคะ แล้วก็มีการส่องไฟนะคะ ส่องไฟฉายจากมือถือนี่แหละพี่น้อง ขึ้นเทิงฟ้า คือจั่งเบิ่งดาวอยู่เทิงฟ้าพี่น้องนะคะ ระยิบระยับเห็นแล้วกะละลานตาอีหลี ภาพบรรยากาศเมื่อคืนออนซอนนะคะ แล้วก็ทางด้านของแม่ค้านะคะ แม่ค้าพ่อค้าที่ไปขายของบรรยากาศเมื่อคืนนี่เนาะพี่น้อง เว้ากันว่าเบียร์หมดทุกขวดนะคะ น้ำแข็งนี่ก็หมดทุกก้อนนะคะ คนเข้าไปบ่ได้นี่ก็อีกหลายนะคะ ซึ่งเห็นแล้วก็ออนซอน เรียกว่ากระแสหมอลำบ้านเฮานี่ ได้รับการต้อนรับนะคะ จากแฟนคลับทั่วประเทศอีหลีพี่น้องนะคะ ซึ่งเมื่อคืนนี้นะคะ เป็นคืนสุดท้ายที่บอสโจเพิ่นได้พาบุคลากรในสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการออนทัวร์นะคะ ในเขตกรุงเทพฯ แล้วก็ปริมณฑล สำหรับมื้อแลงนี่เนาะพี่น้อง วันที่ 30 มกราคม สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สิได้เดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่วัดหนองตาดสุวรรณารามนะคะ ตำบลตะคุ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ฝากถึงพี่น้องนะคะ ชาวโคราชก็ไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ไปให้กำลังใจบุคลากรในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆนะคะ ซึ่งก็เป็นคนอีสานนำกันนะคะพี่น้อง อย่าสะให้น้อยหน้าบรรยากาศเมื่อคืนนะคะ ที่ชลบุรี แล้วหลายๆคนถามนะคะว่าเป็นหยังช่วงนี้กระแสของสาวน้อยเพชรบ้านแพงจั่งฟีเวอร์ขนาดนี้นะคะ บ่ว่าสิเป็นช่องยูทูบต่างๆ ตอนนี้ก็พากันลงตั้งแต่ข่าวของสาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับเหตุผลที่ช่วงนี้นะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงฟีเวอร์ หนึ่งหลักก็คือแฟนคลับของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็หลายอยู่แล้วนะคะ บวกกับที่หลายๆคนก็คงสิฮู้แล้วนะคะพี่น้องว่าตอนนี้นะคะ มีดาวดวงใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เรียกได้ว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเลยนะคะ นั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ถือได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์พี่น้องจากจังหวัดศรีสะเกษนะคะ โตส่ำแมงหมี่พี่น้อง แต่ว่าพลังเสียงนี่ส่ำช้างนะคะ ทางด้านของบอสโจเพิ่นเคยเว้าไว้นะคะพี่น้อง สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ หลังจากที่เปิดโตนะคะ ขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ระยะเวลาประมาณ 2 อาทิตย์พี่น้องนะคะ แต่ว่ากระแสของน้องนี่มาแฮงอีหลี สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ บอกได้เลยว่าบ่มีอีหยังเอาอยู่นะคะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ซึ่งหลังจากที่น้องได้มาขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว ก็ถือได้ว่ามีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สัญญากับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เป็นระยะเวลา 5 ปี แต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งได้เฮ็ดสัญญาใจกับคุณแม่ติ๋มนะคะ ติ๋มกุสุมา ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นแม่นมนะคะ เป็นคนที่ดูแลทุกเรื่องของน้องอุ๋งอิ๋ง บ่ว่าสิเป็นเรื่องการกิน การนอน การใช้ชีวิตต่างๆนะคะ สอนกิริยามารยาทในการขึ้นเวทีต้องวางตัวจั่งใด อันนี้ก็ต้องยกความดีให้กับแม่ติ๋มกุสุมา สำหรับสัญญาจ้างนะคะ กับทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือเป็นระยะเวลา 5 ปี แต่ว่าทางน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ได้มีสัญญาใจกับแม่ติ๋มกุสุมานะคะ น้องเว้าว่าสิอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ต่ำกว่า 30 ปีนะคะ แล้วก็สิเฮ็ดให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงมีชื่อเสียงกว่าเก่าให้ได้นะคะ เรียกว่าเด็กน้อยคนนี้นะคะ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง น้องเป็นเด็กมีของอีหลีพี่น้องนะคะ พอตั้งแต่อยู่ด้านล่างเวทีนะคะ น้องก็สิแล่นเล่นคือจั่งเด็กน้อยทั่วๆไป แล้วก็เป็นเด็กที่ยิ้มง่ายนะคะ บ่ถือตนถือโตอีหยัง พอตั้งแต่มีอ้ายๆนะคะ บุคลากรในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ไปขอถ่ายคลิปน้อง น้องก็ให้ความร่วมมือนะคะ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ยิ้มให้ทุกกล้องเท่าที่แอดเข้าไปสังเกตเบิ่งเนาะค่ะ แต่พอสิขึ้นทำการแสดงนะคะ น้องก็สิเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งนะคะ เรียกว่าเลือดศิลปินมาเต็มโตอีหลี สำหรับอุ๋งอิ๋งสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้เนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งตอนนี้นะคะ มื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งได้เดินทางนะคะ เพื่อที่สิไปประกวดนะคะ ประกวดการแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่งระดับประเทศพี่น้องนะคะ ตอนนี้น้องก็เดินทางไปแล้ว ซึ่งการแข่งขันนี้นะคะ จัดอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้น้องนำสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ แต่ว่าบ่ว่าผลการประกวดออกมา น้องสิได้ที่หนึ่งหรือว่าบ่ได้ที่หนึ่ง แต่ว่าสำหรับแฟนคลับแฟนเพลงตอนนี้นะคะ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เข้าไปนั่งในหัวใจของแฟนคลับแฟนเพลงทั่วประเทศ แล้วก็ต่อไปก็เชื่อว่าน้องสิมีแฟนคลับทั่วโลกแล้วนะคะ สำหรับสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ ตอนนี้นะคะ ต้นทุนของน้องอุ๋งอิ๋งถือว่ามาดีแล้วนะคะ บ่ว่าสิเป็นแก้วเสียงของน้อง และที่สำคัญเลยก็คือความอ่อนน้อมถ่อมโตของน้อง หลังจากที่เสร็จจากการแสดงลงจากเวทีแล้วนะคะ ทางด้านของน้องอุ๋งอิ๋งนี่เพิ่นก็สิได้มีการนำพวงมาลัยเข้าไปกราบนะคะ บุคลากรอาวุโสของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ว่าสิเป็นโจ ยมนิลนะคะ ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งก็เรียกว่าพ่อสุคำนะคะ สำหรับบอสโจ แล้วก็บุคลากรในวงอีกหลายๆคนนะคะ ที่ถือได้ว่าเป็นบุคลากรอาวุโสของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็บ่ข้ามหน้าข้ามตานะคะ นำพวงมาลัยไปกราบไหว้ซุคน ก็ถือได้ว่าเป็นเด็กน้อยที่มีความน่ารักในโต บวกกับความใสซื่อของน้องนะคะ ซึ่งหลายๆคนถามว่าฮู้โตบ่ว่าตอนนี้นะคะ น้องอุ๋งอิ๋งดังแล้ว น้องก็ตอบแบบประสาเด็กน้อยนะคะพี่น้องว่าบ่รู้จ้านะคะ เบิ่งแล้วก็อดที่สิหลงฮักบ่ได้สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง เชื่อว่าถ้าน้องบ่ถิ่มความฝันของเจ้าของนะคะ ต่อไปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องเป็นนางเอกหมอลำเพลินเงินล้านคนต่อไปแน่นอนพี่น้องนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องนำนะคะ แล้วก็มื้อแลงนะคะ พี่น้องอย่าลืมไปให้กำลังใจทางด้านของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เพิ่นทำการแสดงอยู่ที่วัดหนองตาดสุวรรณารามนะคะ ตำบลตะคุ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เฮาได้นำเสนอในมื้อนี้นะคะพี่น้อง สำหรับผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามา เว้ามาจา มาพูดคุยกันได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พ้อกันคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ